นี่นะครับพรานนัดนะครับ แถวเขาวงไม่เคยกลัวอะไรครับกลัวแต่อย่างเดียวครับพรานนัด
เมียบอก
โกเมีย <laughs> ญาติเมียครับพี่น้องโอ้โห
ไม่ได้ใช้เชือกนะครับ หนีปั๊บหลด
นี่ก็เป็นขั้นตอนการห่อถุงก่อนนะครับแล้วค่อยเอากลับบ้านนะครับ
แล้วก็ตัด
แล้วค่อยตัดนะครับ กับหมอลำคณะนัดพาลุย โอละนอ
เอาโลดบาดให้นางฟ้อยโลด
ฟ้อยบ่
นางฟ้อยก็แจ้งก็ได้
สอดแจงบ่ได้เมียหาย ว่ามันสูภาคกันไปร้องเพลงซ้ายจะว่าอีกเลย
ก็ ก็สวัสดีคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับทีมงาน นักล่านัดนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมครับ
น้องแพนครับ มาย้ายต่อนะครับ รังนี้รังแรกของปีนะครับ แต่มาดูรังนะครับไม่หมูครับรังนี้ มันก่อปิดไม่สนิทนะครับ ซึ่งก็ต้องได้ใช้สองคนนะครับ ปิด คนเดียวไม่ได้ครับ อุปกรณ์ก็มีแค่สำลีครับนี่สำลี แล้วก็กาวดักหนูนะครับเผื่อไว้เผื่อตัวแม่มันออก เดี๋ยวให้ดูรังนะครับ นี่ครับ รังโต ตัวนี้จะเป็นรูเข้าออกนะครับแต่มันมีก่อไม่สนิทตรงนี้นะครับมีตัวแม่ออกมาอยู่ ก็ยากเอาเรื่องอยู่ครับ รังกำลังดีครับ เกือบลูกตะกร้อแล้วครับ นี่ครับเห็นไหม มีตัวแม่ออกมาแล้วนี่นะครับ ตรงที่มันก่อปิดไม่สนิทนะครับ ก็จะหาวิธีดูแหละครับ โอเคครับ เตรียมอุปกรณ์ ได้แล้วอาทิตย์ เรียบร้อย ไปครับลุย อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับตอนปิดรู ตัวแม่ออกจากรังนะครับ ยังไม่ทำอะไรเลย ดุจริงครับรังนี้ มันอยู่ติดถนนนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ อุดเรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาอุด ก็ไม่นานมากนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเนื่องจากไม่มีตากล้องครับ สองคนปิด คนละรู เตรียมพร้อมห่อครับ ย้ายสดก็อย่างนี้ครับรีบห่อให้เร็วที่สุดนะครับ เริ่มกัดลังแล้วครับ นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวห่อเสร็จก่อนนะครับ
ไปเพิ่นเออ นี่นะครับพานนัดนะครับ แถวเขาวงไม่เคยกลัวอะไรครับกลัวแต่อย่างเดียวครับพานนัด
ตัวเมียบอก
โกเมีย <laughs> ญาติเมียครับพี่น้องโอ้โห
โอเคครับ พอกันเนาะ
สมจะเจอ
อืมพอแล้วก็ อ่าแม่มันตกตุ๊บเลย
ก้น
โคตรแล้วตกตุ๊บ
ตกตูบ เรามาแน่ไปน้อยไปเนกก็มานี่
เดี๋ยว ตัวของก้อนเลย
กินแมงเมาเลยแต่พี่
แม่งละ
กินแมง สมแน่นี่งานน้อยงานนี้เลย
เดี๋ยว กินเข้าไป
โอ้ยาโซอาจารย์ยาโซอาจารย์
กินแล้ว เอาอาแม่อาแม่นี่นะ โอ้งานไม้หนีมั้งมือหนีเนาะ
<laughs> เส้นกับเราห้างแรกในห้องปีด้วย
งานไม้จากมือเสียงไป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 
เส้นกระเท้ามือกรีบอ มีชื่อจะเคยเห็น เห็นละโศกลาเข้าไปนำโต้ก็ไม่เห็น เริ่มกัดรังแล้วนะครับ
เปลือกลังบางมากครับห่อกันครับ นี่นะครับ
เป็น
ไม่ได้ใช้เชือกนะครับ นี่ปั๊บหลด
นี่ก็เป็นขั้นตอนการห่อถุงก่อนนะครับแล้วค่อยเอากลับบ้านนะครับ
เราก็ตัด
แล้วค่อยตัดนะครับ รังนี้มีคนโดนไปแล้วครับสองเข็ม น้อยโทษบ่เลย พี่เพอ นะ กับหมอลำคณะนัดพาลุย โอละนอ
โอ้แล้วเนาะ เรียบร้อยครับ เอาโลดบาดให้นางฟ้อยโลด
ฟ้อยบ่
นางฟ้อยก็แจ้งก็ได้
สอดแจงบ่ได้เมียหาย ว่ามันสูภาคกันไปร้องเพลงซ้ายสิว่าอีกเลย
ก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นการห่อถุงก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้น็อกน้ำมันนะครับไม่ได้ใช้ยาสลบ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ถ้าจะใช้เชือกมัดก็ต้องตัด ส่วนปลายออกก่อนนะครับแต่นี่คือเรามีที่หนีบกระดาษนะครับ มันก็เลย ห่อก่อนได้นะครับ กิ่งแห้งนะครับ กิ่งไม้แห้ง ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นี่ก็คงไม่รอดครับ ยังไงก็ร่วง เล็ก โอเคครับ หนึ่งสอง สาม โอเค นี่นะครับ แก้วแน่นี่
แก้วปะ
แก้วครับ เรียบร้อยครับ กลับบ้านครับไป นางฝอยจะหนีแจ้งเลย
นั่งคุยกันก่อนตัวเป็นหยัง <laughs> ไปติด
นี่นะครับ กาวนะครับกาวดักหนู เผื่อไว้นะครับคือถ้าเกิดว่าตัวแม่มันออกจากรังก็เราใช้กาวติดได้นะครับ
โหโลเลย
นี่ครับเห็นไหมครับกัดรังออกแล้วครับ
นี่ครับ
กัดรังออกแล้ว เราย้ายสดก็อย่างนี้นะครับไปครับกลับบ้าน ไปติดตามตอนติดตั้งครับ
ติดตามชม ตอนไปแขวนที่บ้านนะครับไปครับ
ก็มาถึงที่เลี้ยงแล้วนะครับ เลี้ยงข้างสระที่เดิมนะครับโอ้แมงเม่า
สำหรับใครที่ติดตามนะครับ
สำหรับใครที่เคยดูคลิปผมนะครับก็จะรู้ว่าผมมาวางมาเลี้ยงไว้ที่นี่นะครับ นู่นครับ คอนเก่ามัน สองลังสามลัง นี่นะครับพอมาถึงบ้านก็ ตัวแม่ออกเยอะเลยครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็มัดก่อนมัดแล้วค่อยแกะถุงนะครับ นี่นะครับรูเบลอเลยกาดลัง ตัวแม่ลังประมาณนี้ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบสามสิบน่าจะได้นะครับ แต่ห้าสิบคงไม่ถึง นี่นะครับจะเอาไว้ตรงนี้นะครับ ที่เดิมเลย เป็นการติดตั้งนะครับ ก็ มัดก่อนนะครับ มัดก่อนแล้วค่อยใช้ ค่อยแกะถุงออกนะครับ ข้อดีของคลิปหนีบกระดาษก็อย่างนี้ครับเรามัดก่อนได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องแกะถุงก่อน พอเรามัดเสร็จก็แกะนะครับ โอ้แต่แมงเม่าเยอะเลย ตอนกลางวันฝนตกนะครับ เปลือกรังก็เลยบางบางเลย ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ตอนอุดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มัน อย่างว่าแหละครับมันรังนี้มัน เอายากหน่อยครับ ถ้ารังหมูหมูหน่อยก็ง่ายอยู่ รังนี้มีสองรู นู่นครับข้างในก็กำลังกัดสำลีเลย ทั้งเข้าทั้งออกโอ้แมงเม่าเลย มาหลายเลย
มัดเลยบ่ข้างหลัง
นี่ข้างในเออ นี่นะครับ ลูกตะกร้อแล้วครับ หลังแรกหกหก นี่อีกนะส่งเก่ามันเองๆจังน้อยอยู่ ก็พยายามดูนะครับให้มันอยู่ทรงเดิมนะครับ อย่าให้รังมันเอียงมาก หลังจากนี้ก็จะแกะสำลีออกก่อนนะครับแกะสำลีออกก่อนแล้วรอให้ตัวแม่เขาเข้ารัง เกือบหมด แล้วค่อยแกะถุงนะครับ ถ้าทำอย่างนี้คือโตทุกรังครับ เราไม่ได้วางยาสลบนะครับ แต่ถ้า ใช้น้ำมันเบนซินก็ มีเปอร์เซ็นต์ที่จะโตก็ส่วนน้อยครับ ประมาณห้าสิบห้าสิบ
ได้บ่
ใช่
งานนี้มีถุงด้วย
ผมไม่ค่อยใช้น้ำมันนะครับ
เป็นบริบมัน
โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อยเหลือแกะถุง โอ้กัดลังรูไปเลยเลย ตัวแม่ก็ออกมาเยอะ <laughs> ปิดไฟผมไหม ปิดไฟปิดแวดผมไหม เดี๋ยวได้ถ่ายรูปไปก่อน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันตอนเช้านะครับ นี่ครับข้างหลังผม ไปดูกันใกล้ๆครับ นี่นะครับ ก็เข้าใกล้ได้สุดแล้วครับ ใกล้มากกว่านี้ก็อันตรายครับ มีตัวเข้าออกแล้วนะครับ มีตัวเข้าออกแล้วโอ้ยตอมคนนี้ กำลังดุครับ มีตัวออกมา ก่อทำรังแล้วนะครับ โอเคครับถ้าอย่างนี้รอดครับ ถุงเมื่อคืนก็แกะแล้วก็ทิ้งไว้นั่นเลย แต่เปิดปากถุงไว้นะครับ ตัวแม่ก็กลับเข้ารังเหมือนเดิมครับ เข้าใกล้มากไม่ได้ครับรังนี้อันตรายดุ นั่น วิ่งมาใส่คนเลยเว้ย อ่าโอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการนักคลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ รอดหลังนี้